อาไม่นึกว่าอาจะขนาดนี้เลย
ออกไม่หรอก
สารเลว ดูสิ หากินที่อื่นไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย ฮะ
แม่
ก็มีสาวไม่เดินทางนี้ได้ไงเนี่ย
นางเอกสาวๆเมื่อหัวค่ำไปไหนหมดแล้วเนี่ย
เหลือไว้แต่แก่ๆนะมึงพูดอย่างนี้เหลือไว้แต่แก่ๆอ่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ หุบปาก ทำไม
เป็นอะไรล่ะป้า
ลุงเนี้ย รู้หรือเปล่างานเนี้ยเขางานอะไรรู้หรือเปล่า
ไม่รู้สิ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมเห็นโลโก้ไหม นี่เขาชื่อความสัมพันธ์อยุธยาฝรั่งเศส
อ๋อ
น้อย นี่มึงนี่ไอเศษแท้ๆเลยเชียวแต่ไม่ใช่ฝรั่งเศสนะ
ช่วยไม่ได้วันนี้มนรักสั่งให้มาคุม
โอ๊ยไม่ต้องไปคุมแล้วมั้งไม่ไปไหนหรอก
ยังดีนะไม่ลากสอนรามมาด้วยไม่งั้น กระเจิงแน่เลยงานนี้
ไม่ต้องพูดมากไม่ต้องนอกเรื่อง แกทำอย่างนี้ได้ยังไง เลวที่สุด
โถองค์หญิง ก็กระหม่อมฉันเนี่ยก็มาสานต่อจากไอ้แม่ทัพเทวันเนี่ยละพี่ค่ะ
พูดจาน่าเกลียดแกพูดอะไรสารต่อ
เอ้าก็เมื่อกี้ก็หม่อมฉันเห็นกอดกันกลมบิ๊กเลยก็หม่อมฉันรู้สึกอิจฉามันไปแล้วก็หม่อมฉันก็เลยมาสวมแทนพี่ค่ะ
หยุดนะ เลวทั้งบ่าวทั้งนายไม่มีที่เปรียบ ฉันอยากรู้นะ คนในแผ่นดินของรัตนชยา คนที่ดีๆเนี่ยไม่มีแล้วใช่ไหม มีแต่พวกเสียพวกนก แล้วที่สุดไม่มีที่เปรียบ
ใจเย็นๆดีกว่า
ไร้คนหน้า
วันนี้มีงาน อยากจะถามป้าสักหน่อย ไม่รู้ว่าป้าว่างพอจะ ไปเที่ยวกันไหม
ไม่ไป
จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไป โตพี่ชอบกินตับหวานส่วนโตน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงจำหอกแดงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจหมาตับหมูตับไก่ให้น้องกินตับตับตับ
สารเลวชวนไปกิน
เอางี้ดีกว่าป้า
ทำไมหัวไม่ถูกยังไงล่ะ
ผมไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ไม่ไหวแล้วครับ